สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องปู่เทพที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ นะครับ ผม จะได้นำพาญาติธรรม คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับสิ่งในมือของผมเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเอ่ย นี่คือมังกรครับสำริด หรือทองคำก็ไม่รู้นะครับอยู่ข้างใน นะครับเพราะยังไม่มีใครที่จะตรวจสอบ เพราะได้มาอยู่กับผมประมาณสัก หกเจ็ดแปดปีแล้วเนาะคนที่ได้ก็คือครับคนนี้ คนนี้ชื่อครับชื่อชื่อนาย
บุญธรรม
นายบุญธรรมจันดาแม่บ้านชื่อ
เราเรากันหา
เรากันหาจันดา
สุพรรษา จันดา
สุพรรณชาจันดานี้เป็นลูกสาวของคุณบุญธรรมนะครับก่อนที่จะได้มังกรมาเนี่ยลองถามประวัติก่อน ว่าได้ยังไงเอาจับลองจับอีกครั้งสบายใจไหมนี่ กี่ปีแล้วที่ไม่ได้จับ
แปดปี
แปดปี แปดปีที่อยู่กับผม
ครับ
ครับ สิบกว่าวันที่อยู่กับเขา มีความเสียดายไหมที่ให้ผมมา
ก็ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมอยู่อยู่กับผมมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
ไม่ก็
ครับ
ครับ
เออก่อนที่เราจะได้มังกรเนี่ยเราฝันอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ฝันเลยครับมาดักตะข่ายก็ได้ครับ
มาดักตาข่ายก็ได้เลยใช่ไหม
ครับ
เหตุที่จะได้มีปาฏิหาริย์อะไรไหมลองลองเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังไหมตรงนี้ไหมใช่ไหม
ตรงนี้เลยครับนี่นี่นี่
ตะข่ายลึกไหมลูกตะข่ายลึกลึกลึกไหมตา
เจ็ดสิบเซนครับ
เจ็ดสิบเซน
ครับ
ได้ตรงลำน้ำห้วยทับทันตรงนี้
ครับ
สมัยก่อนเนี่ย อ่าสมัยก่อนเราอ่าพี่น้องจะใช้ จะใช้เรือใช่ไหม
ครับ
หากินในลุ่มน้ำห้วยทับทัน
ครับ
ไปห้วยทับทันก็จะใช้แต่เรือ
ครับ
แต่มัน หลายร้อยปีผ่านมาทำไมทำไมเขาใส่มองบริเวณนี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นพันดางอ่ะทำไมไม่ถูกและทำไมถึงไปถูกของคุณเคยฝันเคยอะไรบ้างไหม
ไม่เคยฝันเลยครับ
ไม่เคยฝัน
ครับ
เออจู่ๆก็ได้มาแบบบังเอิญหรือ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 ยังไง
จู่ๆก็ได้มาครับ
หรือว่าใครโยนลงหรือเปล่า
ผมตัวนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอ
ครับ
เออแล้ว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 ตั้งแต่เราได้มังกรมาเนี่ยสิบกว่าวันคิดยังไงถึงถึงเอามาให้ปู่เทพครับ
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรถือไว้ผมก็ไม่ได้รักษาไม่เป็นครับ
รักษาไม่เป็น
ครับ
มีพี่น้องคนอื่นอยากได้ไหมถามจริง
ไม่มีครับ
ไม่มีใครอยากได้เลย
ไม่มีครับ
เออข่าวข่าวที่เราได้มังมังกรไปเนี่ย มันเป็นยังไงมั่งมีคนรู้รั่วรั่วไหลไปมากไหม
มันก็มีคนรู้เป็นไม่มากหรอกครับ
มีคนมาดูเยอะไหม
มีคนมาดูแต่ไม่มาก
มีคนมาดูแต่ไม่มาก
ครับเพราะว่า
เออ
สองสามคนนี่แหละที่เขามาดูมีแต่เขตบ้านตัวเองบ้านเรานี่แหละมาดูกัน
สองสาม เออ เออปัจปัจจุบันรักษาตำแหน่งเป็นผู้ช่วยบอก
ครับผู้ช่วยพลส
เป็นช่วยพลสแม่บ้านมีความคิดยังไงมานี่สิ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ดู มาเออ มังคุณคิดว่ามังกร องค์เนี้ย ศักดิ์สิทธิ์ไหมลองถามความความรู้สึกก่อน
มันก็ถ้าว่าเรารักษาได้มันก็ศักดิ์สิทธิ์ของทุกของอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้ารักษาไม่ได้มันก็อย่างว่า
เรารู้ไหมว่าเป็นมังกรหรือเป็นเป็นพญานาคก่อนที่จะเอาเอาเอาไปไปให้ผม
ผมว่ามันเป็นมังกร
เป็นมังกรแล้วแล้วรู้ไหมว่าน้ำหนักมังกรนี่มันมันมันกี่กิโลไม่ได้ชั่ง
ครับ ไม่ไม่ได้ช่างครับ
ผมชั่งดูหนึ่งกิโลกรัมกับอีกสามขีด ความสูงจากนี้ขึ้นมานี่สิบหกเซนความยาวสิบเก้าเซนนะครับ มองลึกไหม มองอ่ะ
ความลึกของมันก็ เจ็ดสิบตา
เจ็ดสิบตา เจ็ดสิบเซนโอ้ประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบตาก็ท่วมหัวกว่าๆกับสองเมตร
ตัวหัวกว่าๆ ติดตรงกลางเลยหรือว่าติดยังไง
ไอ้เมตรกว่าๆติดอยู่ช่วงกลางเลย
อยู่อยู่ครึ่งกลางเลย
ครับ
กลางมอง
กลางมอง
กลางมองกลางตาข่ายนะ
มัน มันน่ามันไม่น่าจะติดได้มันไม่ใช่ปลามันลอยไปในน้ำได้ยังไงที่ไปติดมองคุณอันนี้แหละปัญหา หรือว่ามีใครขับรถปื๊ดมา โยนบึ๊บลงไปหรือเปล่า
ถ้าจะว่ามีคนโยนดินก็ไม่น่าติด
ไม่น่าติด
เป็นดินครับแต่ดินติดขึ้นมาเต็มเลยดินห่อขึ้นมาด้วย
อ๋อมีดินติดล้อมรอยเลยล้อมด้วย
ครับ
อืมแปลก
อ๋อ ก็ติดอยู่ประมาณกลาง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 ของของมองหรือตาข่ายตักปลา
ครับติดอยู่ช่วงกลาง
ซึ่ง อ๋อซึ่งซึ่งซึ่งมองอ่ะหรือว่าก้นท้ายมองก็ยังไม่ถึงพื้นดินใช่ไหม
ๆยังครับ
เพราะว่าน้ำบ่อแม่น้ำนี่ยังลึกอยู่
ลึกครับ
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้า ก็คงต้องลอยมา
ครับ
ต้องลอยมาเหนือน้ำแน่ๆแล้ววันนั้นปลาติดมองไหมถามความรู้สึกได้มังกรด้วยแล้วปลาติดมองไหม
ต้องลอยมาเหนือต้องลอยมา
ติด
ติดเยอะไหม
ก็ได้ประมาณกิโลกว่า
กิโลกว่าๆรวมกับเขาด้วย
ๆไม่นับไม่รวม
ไม่รวมกับเขาถ้ารวมกับเขาก็กิโลหนึ่งแล้วเนี่ย
เอาแต่ปลา ครับ
เออ
ถ้ารวมกับเขาก็เป็นสองโลกว่า
เป็นเป็นสองโลกว่า
ครับ
ได้แล้วเอาไปไว้บ้าน นอนฝันไหม
ไม่ฝัน
ไม่ฝัน ได้หวยไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้หวยแล้วคิดยังไงถึงไอ้ถึงเอามาให้ผม
ก็ว่าเอาไปไว้ให้
คนกลับไหว้
คนกราบไหว้ไว้ให้รักษา
ไว้ให้รักษาคิดอยากจะได้คืนไหมทำความรู้สึก
คุ้มครองคน ก็เรื่องอยากได้อยากได้อยู่แต่มันไม่มีเวลาหรอกครับ ที่ผมจะดูแล
ไม่มีเวลาที่จะมาปฏิบัติ
ปฏิบัติดูแล
ดูแลอุปถัมภ์อุปถากเขา
ครับ
คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ไหม ในความในความรู้สึกของคุณ
ผมก็ว่ามันศักดิ์สิทธิ์อยู่ เพราะว่ามันของไม่มีใครที่นานๆไม่มีใครเอาขึ้นมาได้ของอย่างนี้
ศักดิ์สิทธิ์ คุณคิดว่ามันมีคู่อีกไหม
มีครับ
เอาแล้วเนี่ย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 คุณจะเผยออกมาแล้วเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักมันมีอะไรอยู่ในใจเขาอยู่ที่เขายังไม่กล้าบอกลองบอกมาสิครับว่าตรงนี้มันเป็นที่เรือล่มไหม
มีครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้มันเป็นที่ คนสมัยแต่ก่อนเอาของมาฝังไว้ครับ
เอาของเอาของมาฝังไว้
ครับ
ฝังในลำน้ำห้วยนี้นะ
มันมีอยู่ไอ้จุดหนึ่ง
เออ
ที่เขาฝังไว้
ที่เขาฝังไว้
ครับ
รวมกับตัวนี้ด้วยไหม
ตัวนี้ไม่ได้รวมครับ
ตัวนี้มันน่าจะหลุดออกมาคิดว่ามังกรนี่มันมากับของของชาวจีนไหมหรือหรือยังไง
ตัวนี้ผมก็ ไม่รู้เพราะผมช่วงนั้นผมก็เกิดไม่ทันเนาะช่วงเรือล่มเนาะ
เรือเรือล่มหลายร้อยปี
ครับ ครับ
เออมันจะมีทองคำมีอะไรเยอะแยะในในลุ่มน้ำห้วยทับทัน
โอ้มีตำนานเล่าต่อกันมาว่าบริเวณตรงนี้มีเรือล่ม
ครับ เรือล่มมีทั้งทองคำมีทั้งสิ่งของที่มันเยอะแยะบริเวณนี้แหละ และเขาก็ได้มังกร เป็นเพราะเป็นเพราะภาวะบุญของผมด้วยหรือเปล่าที่เขาเอามาให้
ครับ
จากที่เขาเอามาให้แล้ว รู้สึกว่า ทิพสถานปู่เทพ เขาไม่เคยรู้เลยว่า เขาเอาอะไรยกขึ้นหัว วันนี้ผมจะเผยเลยเด้ นี่คือเจ้าของตัวจริงเขาครับดูหน้าครับ นี่คือเจ้าของตัวจริงเขาที่เขาเอามังกรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาถวายผมตั้งแต่ปีห้าเก้า ใช่ไหม
ครับ
น่าน่าน่าจะห้าแปดหรือห้าเก้าประมาณนี้
ประมาณนี้แหละเพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกันนาน
ครับ มันนานแล้วใช่ไหม
ครับ
เอาไปถวายผมสร้างอิทธิปาฏิหาริย์เยอะแยะ ลูกศิษย์มาบนมากราบมาไหว้มายกใส่หัวมีความศักดิ์สิทธิ์มากคุณรู้หรือยัง วันนี้จะเผยให้รู้ มันมีค่ามากเลย อยากได้คืนไหม ถามความรู้สึก ถามความรู้สึก อ่ามันมีค่ามากนี่คือลำน้ำห้วยทับทันพี่น้องดู
ไอ
ว่าลึกหรือไม่ลึก หลายเม็ด แต่ทำไมมังกรถึงลอยไปติดมองได้นี่มันน่ามันมันน่าคิดใช่ไหมคุณลองเล่าอ่ะมันยังมีเหลืออะไรมั่ง
อยู่จุดนี้มันหกเมตร
น้ำลึกลงตรงนี้หกเมตร
ครับ
ถ้าหลัดลัดจะลงลงนี้ไปมันก็เป็นเกือบยี่สิบสามสิบเมตร ใช่ไหม
เฉพาะแต่พื้นน้ำลงไปหา
หาพื้นหาพื้นดิน
พื้นดินน่ะ
หกเมตร
ข้างล่าง
หกเมตร
โอ้
วันนั้นก็คือนั่งเรือ
นั่งเรือครับผมนั่งเรือตลอด
นั่งเรืออ๋อ
ใช้ลำน้ำห้วยทับทันเป็นที่หากิน หาปูหาปลาเผื่อเอาไปขาย
หาปลาหาปลา ครับ
นะครับเป็นเลี้ยงเป็นการเลี้ยงเลี้ยงชีพ
ยังเช็ค
บังเอิญวันนั้นได้มังกรวันนั้นได้มังกรดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ
แต่ที่แรกได้ขึ้นมาก็ไม่รู้หรอก
เออ
นึกว่าแต่ไม้
นึกว่าแต่ไม้
อ๋อ
ที่มันติดมันไม่ได้ติดมากนะติดอยู่ตัวนี้
ติดตรงเขา
พื้นของเขาที่ติดที่ติดตัวตัวมองตะข่าย
ครับ ติดแต่ครับติดแต่ตัวนี้ก็ขึ้นมา
เออ
แต่ดึงเกือบไม่ไหว
มันหนักมาก
หนัก
โอ้ ดึงไม่ไหวเหมือนจระเข้เหมือนพญานาคเหมือนงูพันไหม
มันดึงขึ้นมายังไงก็ดึงไม่ไหวนึกว่าแต่ติด
ติดจัง
ไม้
ติดไม้อ๋อก็เลยได้ลงไปมุดดูไหม
ไม่ลง
ทำไมไม่กล้าลง
ไม่ พอค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆยกมันขึ้นมาเอง
มันขึ้นมาเอง
ลอยขึ้นมาเรื่อยๆมันก็
โอ้
พอมาถึงมาถึง มาถึงพอมันหวิดน้ำมันก็เบาแล้วพ้นน้ำมันก็เบา
โอ้พอพอพ้นน้ำขึ้นมันก็เบา
เบาปกติ
โอ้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  เป็นผู้ช่วยพลสกี่ปีแล้ว
ปีที่สอง
เข้าปีที่สองแล้ว
ครับ
โอ้ โอ้โอ้ ไม่ได้จับมังกรของตัวเองนานหรือยัง
โอ้ไม่ใช่เป็นแปดปีนะ
ไม่ได้จับเลย
ครับ
อืมแล้วเวลาผมจัดงานไหว้ไหว้ไหว้มังกร ไปทุกปีเนาะ
ครับ
ไปทุกปีแล้วก็ไปจุดธูปเทียนให้ผมทุกปี ต้องให้เจ้าของเดิมเขามาจุดให้
ครับ
มาถึงงานถึงจะเดินได้
ครับ
ไม่งั้นแย่เลย วันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าอยากจะได้มาเห็นมังกรตัวเป็นๆพูดซิว่าดียังไงหรือไม่ดียังไง ผมไม่กล้าพูดนะผมไม่ใช่อวดอ้างสรรพคุณ
ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เออไม่รู้
ว่าผมไม่เคย ไม่ได้ดูแลไม่ได้
ไม่ได้ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ไม่รู้ว่าแกทานอะไรมั่งใช่ไหม
พูดไปแล้วไม่รู้แก ครับ
ไม่รู้ว่าแกกินอะไรมั่งทานอะไรบ้าง
ตัวนี้แหละ
รักษาศีลอะไรมั่งใช่ไหม
ครับ
ถือว่าเราสื่อกันไม่ ไม่ได้แต่ว่าเป็นผู้เอาขึ้นมาให้ผมได้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออพอมาอยู่กับผมแล้วรู้สึกว่าสำนักเจริญรุ่งเรือง พี่น้องมากราบไหว้ก็สมปรารถนา
ครับ
อยากอยากได้คืนไหม ในความรู้สึกหากแม้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยอยากได้คืนไหมนี่
ก็แล้วแต่บุญวาสนาครับตัวนี้
โอ้เหลือแต่คุณพูดซื่อซื่อจริงๆครับ เอฟ ซี ซื่อจริงๆวันนี้ ขอบคุณมากเด้อ
ครับผม
ขอบคุณมากที่ที่มาให้ความรู้กับช่องปู่เทพ หากแม้นพี่น้องท่านใด อยากจะดูอยากจะมาพึ่งบารมีมังกรลอยน้ำได้เนี่ย มันน่าเชื่อถือมากๆมันน่า ศักดิ์สิทธิ์ไหม มาดูแล้วก็มามาขอพรมากราบมาไหว้มายกใส่หัวก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ คุณ บุญธรรมจันดา แล้วก็ แม่บ้าน และลูกสาวนะครับ ที่มาให้ความรู้วันนี้ทางช่องปู่เทพขอบคุณไปอย่างมากขอบคุณครับ
นะครับ จับมันมันนะครับยกใส่หัว อธิษฐานเอา มังกรนี้นะครับ จมน้ำ อยู่ในลำน้ำห้วยทับทันเป็นเวลาหลายร้อยปี นะครับ เพื่อพี่น้อง สิใส่ว่องถือ บ่ฮู้ว่าสิเป็นบุญ นะครับจะได้ขึ้นมาประดิษฐานณตรงนี้นะครับ ส่วนดอกไม้นะครับ นะครับว่างเลยนะครับดอกไม้ว่าง อ่ามังกรกระจับยกใส่หัว ดอกไม้ว่างตรงไหนก็ได้ครับตรงพาน หลายๆอย่างนะครับว่างตรงไหนก็ได้ก็จะเป็นมงคล
ว่าง
นะครับ
ครับ มากราบ นะครับ ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในอำเภอเฮา มือนี้ นั่นแหละครับผม ได้หายไข้หายป่วยให้เด็กน้อยก็เป็นผู้ฉลาดเติบโตแล้วก็ให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับดูแลพ่อดูแลแม่ตรงสั้นนะครับ ขอบุญกุศลนี้ นะครับ จง สำเร็จกุศลมหาศาลวันนี้ นะครับ บุญ นะครับพี่น้อง